ยินดีด้วยนะไพวัน
เป็นไงบ้างน้องของพี่ เพราะฉะนั้นวันนี้ ไพวัน และก็เจ้าคงจะมีความสุข พี่ขอมอบความสุขนี้ ให้เจ้านั้น รักกันนานๆแล้วก็มีหลาน ไวๆนะ เพราะฉะนั้นแล้วเมืองเราเนี่ยจะได้ไม่เงียบเหงา
พระเจ้าค่ะ
รักน้องสาวคนนี้มากๆนะ
กูทำไมยิ่งแต่งชุดกูยิ่งเก่าวะ
ไพวันเพื่อนรัก วันนี้เป็นวันมงคล เราก็ขอให้เพื่อนมีความสุขในความรัก ในเมื่อมีความรักแล้ว ก็รักษามันไว้ดีๆรักษาแทนคนที่เขาอยากอยู่ ฉันเข้าใจ
ทำไมไม่ยิ้มล่ะ พี่อยากรู้วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุด กับสองเจ้า ยิ้มกันเถิด
ถึงแล้วเหรอพี่ ที่นี่ใช่ไหม จะไม่เสียใจแล้ว ถ้าเขาไม่รักเราเนี่ยก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะมาขอดูหน้าเลยสิ จะทำหน้ายังไง
เอาเลยเข้าไปเลย
โหท่า
เดี๋ยวพี่ช่วยอยู่ข้างหลัง
เกือบจะฆ่าตัวตายแล้วไหมล่ะดูสิเขาไม่ได้รักเราจริงๆด้วย
พี่เกือบเป็นนางเอกแทนแล้วเนี่ย
คนอะไรสวยแต่จุงหมากระเป๋ามาด้วย
เอ้า
ลิเกจ้า
แล้วนี่ใครเนี่ย
ลิเกลิเก
ลิเก
โอ้ยมาทำหน้าอกหักอกหักเหมือนกันสิท่า
จะตอกย้ำส่วนเพน
สู้กูก็ไม่ได้ไม่มีใครเอาไม่หรอกค่ะ
อ้าวแล้วนี่ใครอีกแล้วเนี่ยโอ้มายืนเฝ้ามาร่วมงานเขาแล้วไง เชื่อ
เอาให้เต็มที่มายืนสวยแล้วก็ดุไปแล้วก็หายไป
อ้าวแล้วนี่ใครอีกเนี่ยฮะ เป็นผีเฝ้างานแต่งงานหรือไง
คนดีๆเขาไม่แต่งอย่างกูหรอก
คนดีๆเขาไม่แต่งเหมือนพี่ใช่ไหม
ใช
แล้วพี่เป็นคนยังไง
่ คนจังไร
นี่ใครเนี่ย
พี่ไง จำพี่ไม่ได้เหรอ
ใคร
พี่ยุทธ
พี่ยุทธ
ประยุทธ์ไงประยุทธ์
ฉันไม่เกี่ยวนะ
แก้ให้หลุดนะ
จันทราชา
อ๋อ
อ๋อ
ชื่อในเฟซเลย
ฉันไม่เกี่ยวนะนี่เสียงเงียบหมดด้วยคนดูไม่ตลกด้วยนะ
ไงเขาก็คนติดคุกไง
นี่อย่าบอกนะว่ามางานแต่ง
มางานแต่งนี่พี่ไม่สบายเข้าไปอยู่โรงพยาบาลตับพิการอาหารไม่ย่อยกระสับกระส่ายเวียนหัวเลยออกมาช่วยเขามางานแต่ง
อ๋อไม่สบายแต่ยังมางานแต่งอีก
ช่วยเขา
สมควรตายแล้วแหละเชื่อ
นี่เราเล่นเรื่องน้ำค้างเหรอมีสมควรด้วย
ไอ้นี่คนละเรื่อง
นี่แกลิเก
วันเพ็ญมา
รู้ทุกอย่าง
เป็นใคร
ขึ้นก็ลำบากจัดงานแต่งทันทีมีบันไดอะไรหลายขั้นก็ไม่รู้
สวยมาช่วยงาน
ยังไงพ่อคุณ ยังอีก ยัง สั่นเป็นเจ้าเข้าเลยหรือไง
วันเพ็ญ
ใช่ไงวันเพ็ญเองทำไม นึกว่าวันเพ็ญตายไปแล้วหรือไง
พี่
คนนี้ก็รัก
ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้
คนนู้นก็สวยตัดสินใจไม่ได้
แต่ตอนนี้พี่ได้เป็นทหารแล้วนะ
เป็นทหารแล้ว
ใช่
นี่เป็นทหารนี่เป็นองค์หญิง
ใช่
ถวายบังคมเพคะ แหม เป็นทหารไม่กี่วัน จีบองค์หญิงเลยหรือไง
พี่ไม่ได้จีบ พระองค์ท่านก็ยกให้
ยกให้ ยกให้แล้วก็เลยรับไปอย่างนั้นนะ
มัน ก็มีบ้างแต่
ทำไม
ไม่ถึงขนาดนั้น
ยังจะมาแก้ตัวพูดดังๆไม่ได้หรือไงกลัวเขาได้ยินหรือไงว่านี่เมียเก่า
พูดดังไม่ได้เดี๋ยวพระตื่น
ไม่ใช่
นี่เมืองกูไม่เกี่ยวกับพระ
เจ้า แล้วใครไปบอกให้เจ้ามางานแต่งแล้วเจ้ามาทำไม
แล้วพระ
กลับไปก่อน
ทำไม ฉันมางานแต่งฉันมาด้วยไม่ได้หรือไงก็มาแสดงความยินดีไงมาลดน้ำสังนี่เดี๋ยวลดน้ำสังให้เลย
เดี๋ยววันเพ็ญมันไม่ถูกกาลเทศะ
มีความสุขมากๆนะจ๊ะ
นี่มันวังหลวง
อันนี้เจ้าสาวใช่ไหม
ใช่
นี่เจ้าสาว อย่าไปยุ่งกับมันเยอะไอ้นี่มันเจ้าชู้
จริงเหรอ
ใช่กลับตัวกลับใจให้ทันนะแป๊บๆนี่ 2-3 เดือนเดี๋ยวมันมีใหม่เลย
กูก็พอรู้
แฟนจ๋า แฟนจ๋า
จ๋าจ๋า
ไปถามคุณพ่อว่าลบนี่เขาเล่นเรื่องอะไรวะ
ทำไม
ทำไมดูเจ้าชู้มาสองครั้งแล้ววะ
ไม่กล้าถามเดี๋ยวพ่อมึงด่า
เล่นเรื่องไหนก็เจ้าชู้ทุกเรื่องนั่นแหละ
กลับไปก่อนมันเพชร
ทำไมวันเพ็ญไม่กลับ
ไว้กลับไป
แล้วจะไล่ทำไม พูดอีกตบ
ไม่มีอะไรหรอกพระเจ้าค่ะองค์หญิงอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะพระเจ้าค่ะ
ฮะ โอ้
นี่มันเรื่องใหญ่ กลับไปก่อน
จะให้วันเพ็ญกลับได้ยังไง
สุริยะอะไรก็วันเพ็ญกลับไปก่อนเอาไปกลับเดี๋ยวพระองค์ท่านรู้หัวขาดเลยรู้
วันเพ็ญไม่กลับ
อะไรกัน
พระองค์ท่านว่าพอดีว่าน้องเขามาขาย
นี่มันรู้เรื่องมาตั้งนานแล้วเนี่ยเวลามันเกินแล้ว
เพื่อนกันเขากำลังคุยธุรกิจด้วยค่ะเผื่อเป็นทหารแล้วจะได้ไปทำธุรกิจด้วยกันเจ้าค่ะไม่มีอะไร
ตบไหลตบบาเนี่ยนะ
พระเจ้าข้าไม่มีอะไรพระเจ้าค่ะ
ไม่ใช่เพื่อนนี่
ไม่ มีอะไรยังไงพระเจ้าค่ะ
แต่ว่านี่เป็น
ไม่มีอะไรพระเจ้าค่ะเดี๋ยวไปก่อน
เคลียร์กันให้จบแล้วจะได้งานจะได้ราบรื่น
ทำไม ทำยังไง
พูดไม่รู้เรื่องใช่ไหมต้องให้ทำวิธีนี้
ใช่
เรื่องอื่นพระเอกฉุดนางเอกแต่เรื่องนี้นางเอกฉุดพระเอกหมดนะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
ไป
เฮ้ยอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวเพชรเดี๋ยว
สร้างความลวงให้กับองค์ศรีวิชัย
เดี๋ยว เพชร
ไปแล้ว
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 แล้วเขาให้กูออกมายืนทำอะไรวะเนี่ยเฮ้ยไป
ไปดิ ไปแล้ว ผมไม่ไปหรอกแล้วมันก็มา
มานี่เลย ฮะเจ้าชู้นักใช่ไหม
เดี๋ยว
ไปไหน อะไรเนี่ย
ทำไม
และแล้วเขาก็พบ
เฮ้ย
ฮะ
รักกัน
ทำอย่างนี้ได้ยังไง
คู่ใครคู่มัน
ที่รักจ๋า
เฮ้ยนี่คนละไม่ใช่
งั้นก็รักกันไป
ตกใจเพื่อนไง
งั้นเราเป็นคู่แท้เลสเบี้ยนแล้วกันพี่
อ้าว จะบ้าเหรอ
ทำไม
มันเพลงนี่เลย
เดี๋ยว
นี่มานี่นี่ มายุ่งกับเจ้าสาวพี่ได้ไง
เอ้า
ทำไม
ก็ยังไงพ่อเจ้าก็คงไม่รักพี่หรอก
ทำไมเนี่ยทำไม
แล้วพี่รู้ได้ยังไง
ก็วันเพลงเมียฉันไง
ไม่ใช่กูยืนทำไม กูยืนทำไมเนี่ย
ยืนเป็นพ็อป